ผู้ชายเนี่ย toxic มาก ชอบมาด่าเราให้เราเจ็บใจแก้ไขยังไงดีคะ ต้องเลิกไหมคะ ไม่มีใครเลยค่ะช่วงนี้ คุณจำไว้นะครับ ถ้าคุณเริ่มจากการมี mindset เป็น loser คือเริ่มจากการมี mindset เป็นคนแพ้หนึ่งครับ คือเป็นคนแพ้ มองว่าไม่มีใคร ไม่มีใครเลยช่วงนี้ มันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าโอ้ยชีวิตนี่มันโหยหาความรัก ชีวิตขาดความรัก ชีวิตขาดผู้ชาย ชีวิตขาดคนมาเติมเต็ม ถ้าคุณคิดมาจากจุดนี้ อย่าหวังว่ามันจะมีความสุขในชีวิตนี้ครับ mindset ที่ถูกต้องเลยครับ ความ happy ในชีวิตครับ ใน 100%เนี่ย ฉันสามารถผลิตความสุขได้ด้วยตัวของฉันเอง จะมีใครหรือไม่มีใครบนโลกใบนี้ฉันไม่ได้สนใจทำไมไอตอนที่ไม่มีแฟนคุณอยู่มาได้อะแต่วันนี้พอมันจะออกไปคุณกลับอยู่ไม่ได้แล้วไอ้ที่ผ่านมาคุณอยู่มาได้ยังไงอะฉะนั้นเนี่ย mindset ที่ถูกต้องคือเราเนี่ยต้องมีความสุขครับ ได้ด้วยตัวเองใน 100%เต็ม ไม่ต้องมีใครบนโลกใบนี้มารับผิดชอบความสุขของฉัน ฉันรับผิดชอบความสุขของฉันเอง แต่คนคนหนึ่งที่จะเดินเข้ามาในชีวิต ฉันนับว่ามันเป็นกำไร ถ้าคุณจะอยู่ก็ขอบใจ ถ้าคุณจะไปก็ขอบคุณครับ และในกรณีที่ถามว่าเนี่ยแล้วเขา toxic มากๆอะชอบด่าให้เราเจ็บปวดใจเนี่ย หนูต้องทนไหมคุณไม่ต้องทนครับ แต่ถ้าคุณอยากที่จะจัดการหรือแก้แค้น หรือทำให้คนมันเห็นคุณค่า คุณก็ต้องเริ่ม process ตรงนี้ก่อนครับหนึ่งเอา mindset ให้ถูกก่อน เขาเป็นเพียงแค่ของแถมหรือรางวัลชีวิต ไม่ได้มีคุณค่าอะไรเยอะแยะมากมาย มันไม่ได้มีคุณค่ามากมาย มันมีหูเรามีหู มันมีตาเรามีตา มันมีปากเรามีปาก มันมีหัวใจเรามีหัวใจ คนเท่ากันไม่มีใครเหนือกว่าใครครับ คุณจะต้องทำให้เขาเห็นคุณค่าครับ 2.1 ครับ คุณต้องกล้าตัด คุณต้องกล้าเดินออก คุณจะต้องกล้าเคารพสิทธิความเป็นมนุษย์ของตัวเอง คุณต้องกล้าเคารพศักดิ์ศรี คุณต้องกล้าเคารพเกียรติยศของตัวเอง ไม่ใช่ยอมให้เขาทำยังไงก็ได้ เพียงเพราะกลัวว่าชีวิตนี้จะไม่มีผู้ชาย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักและเอาใจนะครูคอมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คุณจะสังเกตว่าผู้หญิงแกร่งผู้ชายมักจะทิ้งเสมอ หรือผู้ชายที่พยายามทำดีเพื่อครอบครัวต่างๆเนี่ยแฟนก็มักจะทิ้งเขาไปเสมอครับ เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนอยากเอาใจคุณ อยากรักคุณ อยากทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปได้มากเท่าไหร่ แต่มันเป็นเพราะคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ต่างหากเพราะงั้นเนี่ยจากราคาเต็ม 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับครูคอมให้ราคาอยู่ที่ 990 บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปร 990 เฉพาะ 3 ท่านสุดท้ายเท่านั้นที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ LINE แอดครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ